Cancer Anywhere ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง เนื่องมาจากความวิตกกังวลการติดเชื้อ เป็นเหตุให้ผู้ป่วยมะเร็งเข้าถึงการรับบริการล่าช้า เสียโอกาสในการรักษา เป็นเหตุให้โรคลุกลาม โรคโควิด สิบเก้า ทั่วไปจะไม่มีอาการ หรือมีอาการเพียงเล็กน้อย ได้แก่ ไข้ ไอ อ่อนเพลีย เจ็บคอ ท้องเสีย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส โรคจะทำลายปอด และระบบทางเดินหายใจ มีรายงานว่าอัตราเสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นในผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัวและโรคร่วม ซึ่งโรคมะเร็งจัดเป็นกลุ่มเสี่ยง ทั้งจากปัจจัยมะเร็งเอง ที่สามารถแพร่กระจาย น้ำหนักลด ภาวะขาดสารอาหาร ทั้งจากผลของการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด ยาเคมีบำบัด และการฉายรังสี ดังนั้น เมื่อผู้ป่วยมะเร็ง และติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย จะยิ่งมีโอกาสเสียชีวิตสูงขึ้น แม้ปัจจุบันยังไม่อาจระบุชัดถึงผลกระทบต่อผู้ป่วยในระยะยาว ของผลกระทบโควิด สิบเก้า ต่อการรักษามะเร็ง แต่โรคมะเร็งหากขาดการรักษาอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง อาจนำไปสู่การลุกลามของโรค อาการรุนแรง หรือมีภาวะแทรกซ้อนร่วม จนนำไปสู่การเสียชีวิตได้ โดยมะเร็งแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน แต่ทุกมะเร็งต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง มีผลวิจัยหากพบว่าผู้ป่วยเข้ารับการรักษามะเร็งล่าช้าไปหนึ่งเดือน สามารถมีผลต่อความเสี่ยงในการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละหก อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีแนวทางมาตรฐานในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาด แต่มีคำแนะนำว่าการเลื่อนนัดหรือการเลื่อนการรักษาต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงที่ผู้ป่วยจะติดโรคโควิด สิบเก้า กับความรุนแรงและระยะของโรคมะเร็งที่จะแย่ลงเป็นรายบุคคล สถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงพัฒนาและปรับปรุงระบบบริการให้สอดคล้องโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล ตามนโยบายมะเร็งรักษาได้ทุกที่ หรือ Cancer Anywhere มาใช้ โดยมีเป้าหมายเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง สะดวก รวดเร็ว ลดความแออัดในโรงพยาบาล และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ควรติดต่อโรงพยาบาลต้นสิทธิ์ก่อน เพื่อให้ผู้ประสานงานด้านโรคมะเร็ง จัดเตรียมและบันทึกข้อมูลการตรวจรักษาให้ครบถ้วน พร้อมสำหรับการวางแผนการรักษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านโปรแกรม ที ซี บี Plus ตรวจสอบข้อมูล ศักยภาพ คิวการตรวจรักษาของหน่วยบริการ ผ่านโปรแกรม The One เพื่อคัดเลือกหน่วยบริการที่มีศักยภาพเหมาะสม ประสานรับส่งต่อ และวันนัดหมายเข้ารับบริการ โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว จากนั้นผู้ป่วยจะได้รับข้อมูลด้านโรคมะเร็ง และการตรวจรักษาสำหรับนำไปยื่นให้แก่โรงพยาบาลปลายทาง ตามวันนัดหมาย ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน Cancer Anywhere หากไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ให้เพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หนึ่ง สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ไลน์ Official at canceranywhere สาม ติดต่อหน่วยรับบริการโดยตรง